โอ้ชีวิตมนุษย์ทำไมมันย่ำแย่อย่างเนี้ย่ำแย่สุดหยุดยั้งข้างนอกรถก็ติดในรถเมียมันเกิดกล้าวก็ดันซื้อทุเรียนมากินอีกโอ้มนุษย์เยมียเชื่อเลยดูสภาพเมียดิจะ<ม>เปลี่ยนเมียตอนนี้จะทันไหมเนี่ยออโอ้มีหน้ามาเรือทัก ใสอีกโอ้โห,โโหเลอะซะขนาดนี้กลิ่นขนาดนี้อยู่ในรถสองชั่วโมงคงต้องเสียชีวิตแนะ่อย่างนี้ต้องลองของใหม่เฮ้ว้าวว,ว,าว้าวโอ้โหอมหอมสดชื่นสดชื่นจริงๆ<ะ>เปลียนทุกอย่างในชีวิตลงทั้งมนุษย์เมียโอ้โ ใครกันละเนี่ยปากก็อย่างนั้นลิ้นก็อย่างเงี้ยส่วนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสบานนะวันนี้คือเมียของเราเปลี่ยนได้ขนาดนี้เชล่ะเนี่ยให้กินทั้งวันทั้งคืนก็ไม่บน่นละทีเนี่ยซื้อทุเรียนมาเฉาะในรถยังไม่ด่าสักคำเลยว้าเอ๊ะหรือว่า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 ทั้งหมดนี้เป็นเพราะของสิ่งนี้ นี่ต้องลองถอดถอดออกมาแล้วดูเมียใหม่เย้ yeah. <Yeah. S 1> ถอดป,ปั๊บยับปุ๊บโธงั้นเสียบใหม่ดีกว่าโอ้ oh. oh. เสียบแล้วเปลี่ยนจริงๆิงอย่างงี้ต้องเสียบเรื่อยๆพอถอดปับ๊บยับปุ mm ๊บเสียบใหม่เสียบแล้วสวยเหมือนขึ้นสวรรค์ mm hmm. ถอดป,ปั๊บยับป mm ุ hmm. ๊บเสียบดีกว่าเสียบแล้วขึ้นสวรรค์ mm hmm. ต้องเสียบเรื่อย อย่าลืมนะครับปิ่นุูนหายไปความสดใสเข้ามาแทนที่บอกเลยว่าสุดยอดเครื่องฟอกอากาศอินสไปติดตั้งได้ทุกที่ในรถสร้างความสดชื่นรือคุณภาพที่สดใสภายานในรถของคุณอย่าลืมนะครับเครื่องฟอกอากาศอินสไปโทร086-8222-922